สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ ท้ายสุดของงานในวันนี้ที่วัด พุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมบุ้งเต็มเลย
เลยกินแล้วตาหวานเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ ยังไม่ทันกินก็หวานแล้วนะ
ยังไม่กินก็หวานแล้วเนี่ย ป้าจะแถมอีกเหรอป้า
นั่นก็ดีนะคะ สดชื่นดี มีของกินอร่อยอร่อย ผักสดๆนะคะได้ทำเมนูที่ว่าเราชอบ เพราะฉะนั้นแล้วความอิ่มอกอิ่มใจในความสุขก็เกิดขึ้นแล้วในระดับหนึ่งทั้งๆที่ว่ายังไม่ได้ทาน อาหารนั้นเลย ตอน ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวแม่ค้าก็จะ กลับกันแล้ว นะคะ ก็ กิจกรรม พิธีงานในวันนี้ของทางวัดก็มีตอนเช้าเจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็ ตักบาตรกัน และหลังจากนั้นก็ทานอาหารกันนะคะ ก็มีโรงทานตรงนี้ หัวมุมหนึ่งแล้วก็ทราบว่าอาหารหมดทุกอย่างโดยเฉพาะขนมจีนอร่อยมาก และที่เป็นร้านค้านะคะ ก็มีของ น้องสุนันทาที่ขายลูกชิ้น และของคุณป้าสำราญซึ่งขายขนมไทย แล้วก็ตรงนั้นคุณน้อยมาช่วย ป้าพร ที่เป็นคนลาวอะค่ะ ช่วยเขาขายพวกน้ำพริกเอยไส้อั่ว แล้วก็ตรงโน้นก็เป็นมุมของพี่นาง ซึ่งว่ามีสวนผักไทยอยู่ที่เมืองฟราเวนปาโลคี ผักเยอะแยะเลยค่ะ และตอนนี้ เท่าที่เห็นนะคะว่า เหลือ ไม่เท่าไรเองหรือจะหมดแล้วด้วยซ้ำไป เรียกว่าขายดีมากๆเลย ถัดมาก็เป็นของคุณกุ้งนะคะ ตรงนี้ซึ่งว่ามีทั้งของแห้งของ เป็นผัก ผลไม้เป็นหน่อไม้อะไรต่ออะไรเยอะแยะเลย แล้วก็ถัดไปตรงนั้นก็เป็นป้าน้อยปลาทูนะคะ ผักก็เยอะด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรามีคนมาขายผักก็ 2-3 เจ้านะคะ 4 เจ้าเพราะตรงนู้นอีกซึ่งเป็นร้านของคุณตูนแต่ทราบว่าคุณตูนต้อง แยกร่าง <laughs> ต้องไปที่เยอรมันเพราะตรงนี้ก็ อรสาผักไทยอยู่เหมือนกันที่ว่าเมืองอัมเบกได้มา ฟักทองยอดมะระ ผักกวางตุ้งนะเอามาขายตรงนี้แล้วก็ มุมสุดเลยก็เป็นร้านของคุณอ้อมหรือว่า ของคุณจำนงนะคะอร่อยอร่อยดิฉันวันนี้ก็ได้ฝากท้อง ข้าวเหนียวส้มตำ ข้าวเหนียวมันนุ่มๆเลยค่ะปกติแล้วข้าวเหนียวเราจะทานแล้วมันจะรู้สึกแน่นๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นลูกข้าวเจ้ามากกว่าแต่วันนี้ได้ทานข้าวเหนียว เพราะมันนุ่มเลยค่ะนุ่มร้อนๆอย่างเงี้ยมันก็ทานอร่อยกับส้มตำแล้วก็หมูปิ้งก็มีเนื้อทอดก็มีนะคะ นี่ก็คือนะคะทั้งหมดเลยนะคะมีไม่กี่ร้านแต่ว่าสำหรับท่านที่มาวัดและโดยเฉพาะบางทีนะ บางท่านเนี่ยมาเฉพาะซื้อผักนะคะแล้วกลับบ้าน <laughs> แต่กระนั้นส่วนมากแล้วก็จะมา ซื้อติดไม้ติดมือไปและที่สำคัญก็คือได้มาสวดมนต์ ได้มากราบพระคุณเจ้า แล้วก็ได้ใส่บาตรอะไรเงี้ยค่ะจิตใจมันก็แช่มชื่นนะคะ ก็ชื่นใจมากเลยได้เห็นนะคะทุกๆคนที่ว่ามาแล้วตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นศูนย์รวม ได้สนุกสนานเจอกันพูดภาษาเดียวกันวัฒนธรรมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สุขใจ ได้อย่างมากเหมือนกัน แต่แม่ค้ายังอยู่ยังคุยกัน เยอะเลยความจริงของเขาก็ยังมีอยู่ค่ะแต่ว่าเหลือน้อยแล้วเมื่อเช้านี้ก็เห็นว่าคนรุมกันทั่วไปเลย